สวัสดีครับทุกคนนะครับผมพบกับ channel พันอะไรนะวันนี้ไม่มีการเปิดการ์ดไม่มีการ อะไรทั้งสิ้นเลยนะเกี่ยวกับฟีฟ่าแต่เป็นการมาอ่าน ความลับมันน่ากลัวของการตีบวก FIFA Online สามเย็ดแม่ พอดีผมไปค้นเจอครับว่าทำไมฟีฟ่ามันแหลกจังวะ ใช่ปะความผมแรงครับไม่ได้กากอะไรเลยแต่แม่งหน่วงๆอะไม่รู้ว่ะ ก็เลยค้นไปเรื่อยๆครับค้นไปเรื่อยๆก็มาเจอบล็อกนี้ของ Google ที่มันสร้างเป็น บล็อกวันฮอตได้นะฮะก็คือ ผมแปลกใจครับผมอ้าวเหี้ยเน็ตค้าง อ้าว อ้าวสักครู่นะ เอาบล็อกหายไปแล้วครับ อ้าว โอเคเดี๋ยวนึกว่าหายไปแล้ว โอเคเรามารีบอ่านก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะหายไปนะบอกว่าความลับมันน่ากลัวของการตีบวก FIFA Online สามนะ มันจะมีอยู่สองคนคือหนึ่งคนตีบวกแบบพวกเราเนี่ยครับคนตีบวกแล้วคนเขียนโปรแกรมก็คือคน สร้างโค้ดต่างๆของ FIFA Online นะฮะคนเขียนโปรแกรมของ FIFA Online นั่นเอง ก็คือ เขาถามว่าการชนของการ์ดกี่ครั้งจะมีถึงจะมีผลอ่ะที่ชอบชนกันนะมีกี่ครั้งถึงจะมีผลเขาบอกว่าไม่มีผลหรอกครับ เอ่อเพราะเฉพาะนักเตะปี สองพันสิบสี่ มีทั้งหมดเออก็คือปี ก็คืออันนี้ยังไม่ไม่น่าจะอัพแพดปะวะยังนี่เนาะ ก็คือนักเตะนักเตะปี สองพันสิบห้า ทั้งหลายเนี่ยมันมีประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบ คนนะจะเป็นการยุ่งยากมากถ้ามีหากมีการนับชนหรือนับชนกันนะเซิร์ฟจะทำงานหนักและเกิดปัญหาประมวลผล เพราะในแต่ละวินาทีและนาทีจะมีผู้เล่นบวกไม่พร้อมกันนะฮะ จำนวนไม่แน่นอนและมากเราจะสามารถเราจะไม่สามารถควบคุม จำนวนนักเตะบวกสองบวกสามบวกสี่ถึงบวกสิบได้ นักเตะทุกตัวถูกกำหนดค่าสถานะมาเรียบร้อยแล้วโดยการเขียนสถานะเป็นโค้ดเป็นตัวเลขเพื่อจะให้มี มีจำนวนนักเตะค่าบวกต่างๆมีจำนวนสมดุลไม่มากจนเกินไปและไม่น้อยจนเกินไป ก็คือห้าสิบ ห้าสิบนั่นเองนะ แล้วก็คนที่บอกบอกว่า เปอร์เซ็นต์ของการตีบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าคิดจากอะไรและค่าเท่าไหร่ครับยกตัวอย่างเช่นผม จะตีบวกสองถ้าตีบวกสองมีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าผมใช้หนึ่งบวกหนึ่งตีแตกตัวที่สองก็น่าจะตีแตกสิ แต่ทำไมบางทีตัวแตกห้าทีแม่งแม่งแตกหมดเลยไอ้เหี้ยบวกบวกห้าตัวแม่งแตกหมดเลย นี่คือคือนี่คือคำตอบครับนักเขียนโปรแกรมก็บอกว่า เปอร์เซ็นต์ที่ตีแตกไม่ได้คิดอย่างนั้น อ๋อ ไม่เกี่ยวกับสองบวกสองอะไรคือไม่เกี่ยวเหรอ อ่ะ คิดจำนวนนักเตะที่ปล่อยเข้าสู่ตลาด เช่น อ๋อ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าเราปล่อยตัวนักเตะเป็นชุดๆยกตัวอย่าง วันนี้เราปล่อยโอซิลร้อยตัวเข้าสู่ตลาด ซื้อขาย จะมีแค่ห้าสิบตัวที่จะตีบวกสองโดยไม่แตกอีกห้าสิบตัวคือจะแตก อ๋อไอสัตว์ แล้วแต่ว่าใครจะสุ่มได้ ทางเขาได้เขียนเป็นโค้ดไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าตีบวกสองบวกเวลาไหนช่วงเวลาไหนการ์ดใบนั้นจะถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะสามารถ บวกถึงเท่าไหร่บวก คือแม่งกำการ์ดแม่งกำหนดได้เว้ยเหี้ย ว่ากำหนดสามารถบวกได้ถึงเท่าไหร่บวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า ถ้านักเตะตัวไหนมีจำนวนน้อยเราก็จะปล่อยเข้าไปเยอะ และจะเห็นได้ว่ามีคนขายไปร้อยตัว อืม อ่า นักตีบวกก็บอกว่า อาการแหลกมีผลต่อการ อาการแหลกมีผลต่อการตีบวกไหมครับ นักเขียนโปรแกรมไม่มี นักตีบวก แล้วเรื่องโบนัสอัตรา อัปเกรดพิเศษไม่มีปานกลางสูงมีผล มีผลไหมครับ สำหรับสองบวกสอง ห้าบวกห้ายังแตกบ่อย มีการบังคับใช้สองบวกสองมีโอกาสสำเร็จย่อมมีมากกว่าห้าบวกห้าแน่นอน เพราะสองบวกสองนั่นคือการขึ้นแค่บวกสามเอาไอ้สัตว์ ก็คือถ้า เอาหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนี่แตกบ่อยยิบหายเลย แต่ถ้าสองบวกสองนี่จะขึ้นสามง่ายครับ เพราะว่าหนึ่งถึงห้านี่เป็นเป็นโอกาสที่ขึ้นง่ายกว่าห้าถึงสิบอ่ะ แค่สามบวกสามนั้นมีโอกาสสำเร็จมากกว่าบวกหกเยอะ โบนัสไม่ได้คิด อ่ะ แบบหมอไม่ได้คิดแบบที่คุณก็คือไม่ไม่มากขนาดนั้นนะฮะ โบนัสที่ หนึ่งจุดห้า ที่เราใช้ หนึ่งแสน หนึ่งแสนแต้มในการแลกคือไม่มากขนาดนั้นเนี่ย เช่น ห้าบวกหนึ่ง มีโอกาสติด สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าบวกสอง เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ห้าบวกหนึ่ง เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าบวกสอง เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าบวกสาม เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่แน่นอนทางเราไม่สามารถบอกได้ นอกจากเป็นความลับ โอ้โห ถ้าเกิดมึงปรับเป็นศูนย์หมดเลย มึงก็โกงประชาชนใช่ไหม กูเรียกร้องอะไรจากมึงได้ไหมเนี่ย ก็ไม่ได้เฮียกูเล่นเกมมึงเฉยๆใช่ป่ะล่ะ ไม่ดีกูเลิกไปใช่ป่ะ มึงก็จะพูดอย่างเงี้ย มึง ไม่ดูแลลูกค้าเลยไอ้เหี้ย ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ถ้าเราสตาร์ทจากสองกว่าจะมาถึงแปด อ่ะเคลียร์อ่านบรรทัดหนึ่ง บอกไอ้คนที่บอกบอกว่า ถ้าบางคนตีติด ทำไมบางคนตีติดบ่อยมาก แต่เหมือนไอดีผมไม่ติดบั๊กเลย ไม่เคยตีบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดได้เลย คนเขียนโปรแกรมก็บอกว่า ต้องทำความเข้าใจถ้าเราสตาร์ทจากบวกสองกว่าจะถึงบวกหกมันจะมีหลายขั้นตอนมีความเสี่ยงของมันอ๋อแต่ละขั้นจะมีความเสี่ยงของมันโอเค เหมือนการขึ้นบันไดซึ่งเปอร์เซ็นต์การสำเร็จผมได้ยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม โดยที่เราไม่รู้ว่าตัวไหนถูกกำหนดให้บวกได้เท่าไหร่ ก็กูไม่รู้ไง แต่แต่ถ้าเราซื้อบวกหกในตลาดมา ซึ่งนั่นหมายความว่าตัวนั้นจะมีการกำหนดค่าให้บวก ถึงได้ถึงได้บวกหกหรือถึงจะจะกำหนดได้ถึงแค่บวกแค่ได้แค่ไหนใช่ไหม หรืออาจมากกว่านั้นโอเคนั่นคือการซื้อนักเตะบวกหกมาแล้วตีบวกเพิ่มเป็นเจ็ด เราก็แค่ก้าวข้ามขั้นเดียวซึ่งมีโอกาสได้บวกเจ็ดมาใช้มากกว่าคนเริ่มตั้งแต่บวกสอง เพราะมีความเสี่ยงมาให้เราก่อนแล้วถึงบวกห้าอ๋อ ทำไมเซิร์ฟเกาหลีประเทศอื่นบวกง่ายกว่าเห็นเขาใช้บวกเจ็ดบวกแปดกันเออกูก็สงสัยนะไปเซิร์ฟไทยแม่งบวกสองบวกสามยังยากเลย เออเป็นที่ จี เอ็ม ไทย อะไรวะอีกอ๋อ ยังยังยากกว่าอีกอ่ะเป็นที่ จี เอ็ม ไทยเกี่ยวหรือเปล่าเขียนโปรแกรมก็บอกว่า ตรงนี้มันขึ้นกับหลายปัจจัยครับ แต่แต่ละเซิร์ฟปรับไม่เหมือนกันถึงแม้ patch เหมือนกันขึ้นอยู่กับปัจจัยการทางการตลาดครับ ผลการประกอบและอื่นๆหากเซิร์ฟไทยใช้บวกแปดบวกเจ็ดแต่เกาหลีใช้แค่บวกสี่บวกห้ามันย่อมส่งผลทางตลาดอ้าวไอ้เหี้ย <coughs> เอาสรุปง่ายๆนะฮะ เอ่อไอ้ที่แต้มใช้ หนึ่งพัน หนึ่งจุดห้า ครับ มันไม่ได้มีผลอะไรมากเลยนะฮะมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ ส่วนเรื่องอะไรที่คนสงสัยก็คือหนึ่งหมื่นทำไมแตกง่าย เขาบอกครับ สุดว่าเขาปล่อยมาห้าสิบตัวใช่ไหม จะมีห้าสิบตัวที่บวกติด แต่อีกห้าสิบตัวจะบวกไม่ติดโอ้โหเฮีย คือดวงล้วนๆเลยนะฮะ แล้วจะให้กูใช้แต้มอะไรเพื่ออะไรอ่ะใช่ไหม ส่งมาเพื่ออะไรวะ จะมีนักเตะ หนึ่งเขาจะนักเตะจะเขียนค่าสถานะว่าได้บวกได้แค่ไหนจะบวกได้ บางบางเอ่อบางตัวถ้าบวกได้แค่ก็เขียนสถานะมาแค่บวกได้แค่บวกสาม เอามาบวกเป็นบวกสี่มันก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเขียนได้แค่นั้น โอ้โห ยากมากเลยนะ สรุปง่ายๆนะมาข้อบรรทัดง่ายๆบอกว่าหลายปัจจัยและเซิร์ฟปรับไปเหมือนกัน คือ patch มาครับไทยไม่เอามาปรับ ปรับให้บวก ติดยากลงอ่ะ ติด ยากลงแถม ทางการตลาดเขาก็พูดอยู่นะครับว่าทางการตลาดก็คือเงินนั่นเอง ยิ่งเราแตกมาครับเราก็ต้องเติมเงินซื้อครับนี่คือการตลาดของไทยฮะ โอเคคือ เคลียร์แล้วเนาะใครยังไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะเดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์ไว้ข้างล่างครับหรือไม่เดี๋ยวผมจะแคปไปให้ อ่าแคปรูปไว้ให้ครับ แคปตัวไหนวะ กูแคปตัวไหนเนี่ยทึบ โอเคครับเดี๋ยวผมแคปไปให้ผมจะเอาลิงก์ที่มันเป็นรูปภาพโหลดไปอ่านกันเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนถ้าลิงก์นี้ยังไม่โดนลบ เดี๋ยวผมจะไว้ข้างล่าง โอเค สำหรับวันนี้ เจอกันสวัสดีครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้ ก็บอกว่า ผมน่าจะถามแน่นอนถามว่าพี่ดูได้ไงอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ เขียนขึ้นมาหรือเปล่าใช่ไหม นี่ครับมันมีเครดิตนะฮะของทางเจ้าของที่เขียนนะไม่รู้ว่าใครเขียนเหมือนกันแต่ดูแค่ เดือนมีนาเอง แล้วก็หลังหลังน่าจะหลังแหละ มีนาแล้วก็ปีสองพัน สองพันเก้า สองพันเก้าทุย สองพันห้าร้อยสิบเก้าก็คือปีนี้นี่เองนะฮะ แล้วครับนี่คือเครดิตครับ ว่าด้วยเรื่องการตีบวกอ่าน่าจะเป็นหัวข้อของ อันนี้เขานะฮะ เว็บบอร์ดเป็นเว็บบอร์ดทางฟีฟ่าทางการีน่าฟีฟ่าเลยนะฮะ เว็บบอร์ดของเขาโดยเฉพาะแต่ว่าโดนลบไปแล้วครับ โดยแอดมินครับผม เพราะอะไรถึงโดนลบ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วจะลบทำไม อ่ะคุณกำลังปิดบังอะไรพวกเราหรือเปล่า แต่ก็มีคนนำมา เขียนให้เราดูนะฮะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มันน่าจะโดนลบไปช่วงนั้นแหละครับผม ใช่ไหมว่ามาตอบทำไมวะไอ้ที่เขารู้หมด เฮ้ยจ้าแม่งเหรอโอเคขายเข้าไปถ่ายแล้ว ติดตามได้เลยนะกดซับกดไลค์ไว้มีอะไรเดี๋ยวมาแชร์แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ